สบายดีสวัสดีเนาะมันมาเจอกับสอง Ling สาวลาวเนาะทุกคนมื้อนี้ Ling จะพาทุกคนไปกินอาหารเนาะตามที่แบบว่าแหล่งท่องเที่ยวแบบวัยรุ่นสำหรับมาอยู่เมืองตัวเมืองปากเซสิมีหยังแหน่เนาะแล้วก็สิพาเด็กๆไปเที่ยวไปดินแหน่ล่ะชีวิตหนึ่งมื้อดีของ Ling สาวลาวเนาะทุกคนสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน มันกินมันหลาย อันนี้ Ling ก็มาห่อเจียให้ร้านเนาะทุกคน ร้านบอกว่าทางโรงเรียนให้ปึ้มมาเนาะเป็นประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของประเทศลาวชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนาะเพิ่นหาก็เข้าปหนึ่งขั้นปหนึ่งทางฝั่งลาวนี่เออมหนึ่ง
มหนึ่ง
<laughs> มหนึ่งเพิ่นหาก็เข้ามหนึ่งเนาะทุกคน
เป็นปหกของเขาติ
มหนึ่งกันมหนึ่งอยู่ทางฝั่งลาวนี่จะแม่นปหกของทางฝั่งไทยเนาะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ ในครูให้แบบเรียนมาเนาะ แบบให้ให้นักเรียนซื่อๆนี่แหล้ว ให้นักเรียนซื่อๆแต่ว่าเจ้าก็ต้องมาห่อเอาเองเนาะ ยังใหม่ๆอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าในครูให้ห่อ Ling ก็ได้มาห่อให้เพิ่นเนาะ มีหน้าที่ดูแลหลานเนาะเพราะว่าแม่เขาหั้นหาเงินส่งเราเรียนแล้วเราก็มีหน้าที่มาดูแลลูกเขาเนาะลูกเราเนาะทุกคน ดูแลลูกหลานแต่ละคน มาห่อให้บ่รู้ว่าสิถูกใจ เพิ่นหรือบ่เนาะทุกคน เพิ่นสั่ง Ling ตั้งแต่มื้อซืนพู้นแหละ ให้ห่อเนาะ Ling ก็เลยมาห่อให้เพิ่น บ่รู้ว่าห่อจบห่องามส่ำใดเนาะทุกคนก็ได้ส่ำนี้นี่แหละคอยเบิ่งคอยไปเนาะ บ่รู้ว่าทางฝั่งไทยเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้คือกันบ่ นี่เนาะทาง Ling นี่แม่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะทุกคน พอก่อน
พอบ่
ไข่มุกมาย่างห้างเนาะทุกคน พาเพิ่นมาเล่นเล่นแบบฟรีๆเนาะบ่ได้บ่ต้องเสียเงิน น้องไข่มุกแบบ <laughs> สิทธิพิเศษ ขี่ของเขาซื่อๆแบบบ่ต้องโยกต้องหยังเนาะเพราะว่าเสียหลายเงิน บางทีเคยเคยซื้อเหรียญให้ขี่แล้วแล้วเพิ่นบ่ขี่เนาะทุกคน Ling ก็เลยบ่ซื้อดอกเสียดายให้เพิ่นนั่งพอมีแรงซื่อๆทุกคน ของเขาน่ะจะเหรียญหยอดลงไปเนาะทุกคน แต่ว่านี่บ่ได้หยอดลงเนาะทุกคนแต่เป็นบ่ ขี่ซื่อๆมีแรงแล้วบ่
แห้งแล้ว
มีแรงแล้วไป มีอาหารตำส้มแบบนี้แหละ อาหารมี นี่สาวสันเพิ่นสั่งไปแล้วเนาะทุกคน เป็นทอดลูกชิ้นรวมเนาะ กับน้องไข่มุกกับสาวสันเนาะ สาวสันกินให้เบิ่งแหน่สาวสัน
ไอ้ไข่มุกอ่ะจับลูก
ให้ไข่มุกกินให้เบิ่งเนาะเป่าให้เป่าให้หลานนี่ติ
เป่าเนี่ยเป่า เป่าก่อน
เป่าก่อน
เป่าก่อนเฟียง
เป็นได้ฮ้อน
เฟียง มันฮ้อนลูก
เป่าก่อนมันร้อน
ฮ้อน ฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
สาวสันเนาะนะ
โอ้ยร้อนร้อน เฮ็ดหน้าใหญ่
โอ้ตัวนี้บังแสงไฟ <laughs> กิน แล้วทุกคนมากินแจ่วลูกชิ้นกันอ่ะสาวสันจ้ำแจ่วก่อนมันสิขวบมันจะบ่เห็นเนาะ
อยากกินตัว
จะให้ผักบัวละพาหนึ่งบ่อืมอืม
มันก็หอดแต่ว่าใส่แบบนี้
ไม่มีส่วนรวมนะไข่หมกเนี่ยทุกคนตำรวมเนาะมีกุ้งประมาณ สามสี่ ตัวแหละแล้วก็ทอดลูกชิ้นเนาะยำยำหอยนางรมเนาะยำหอยนางรมนี่เงี้ยแต่เขากินเนาะมันสิเป็นจั่งใดเนาะ Ling ก็อยากลองอุ้ยไข่หมก
โอ้ยไข่หมอก
เอาทุกคน Ling สิซิมเบิ่งอุ้ยหอยเขาโตใหญ่ๆนะนี่บ่ฮู้ว่าสิมีจักโตเนาะจักจานเท่าใดก็บ่ฮู้ราคาอีกสิกินได้บ่เดะแต่กินปลาแซลมอนยังกินบ่ได้อ่ะลองทั้งทีก็ต้องลองเนาะ Ling เคยกินแต่ลวกกินเนาะทุกคนซันนี่สิกลืนลงอยู่บ่เดะ
แซ่บ
อืมอืมทานทานแซ่บแซ่บบ่ได้น่ากลัวที่คิดด้วยอืมเข้มขนาดอร่อยเข้มมันคืออืม
เจ้านี่ก็กินไว้
ไหนให้สาวสันกินซะพอแหละเพราะว่าบางกี้นี่บ่ได้กินกับกฐินแต่จะลองกินกับกฐินลองเบิ่งเป็นจั่งใด
ดิน
ตัวน้อยๆต้องกระเทียมเจียวหลายๆมันจึงมันจึงเข้ากันเนาะเขาบ่ใส่ผักเทียมเว้ยน่าจะมีผักเทียมนำ
เขา เขาซอยอยู่ที่
มีแต่ผักบัว
เออมีแต่ว่าบ่แหลม
เนาะทุกคนอืมอร่อย คือหมกเดี๋ยวคือหมดแดง
บ่ดิน
ต้มหุ่งครับแถมเนาะ
อืมแซ่บแซ่บอยู่
ปลาแหลกข้าวหนัวเนาะ อ่า ของเจ้าสันกินต่อพ่อแหละ
ไข่มุก
เจ้าสันเนาะคุณมากินหอยอ่ะ
อืม
นี่ไงเลยกินกับกระถินหย่อนกระถินมาสัน
แซ่บอยู่
อืม
ครับเขาคือว่าเถียงอืม
มาเจ้าสันเฮ็ดอืมถึงเจ้าสันบนนองไข่มุกกะโอ้ยจะเป็นยังดินเลยอยู่ไข่มุกขายนับบ่ซื้อแน่จอกหนึ่งเด้อ
โดย เออ กินดีๆบ่นี่
มาเลยทุกคนมากินน้ำกันกินกับ Ling กับคุณแม่เนาะคุณแม่บ่อยากไปเที่ยวอุบลบ่
บ่มีเงิน เงินเบิดอ่ะบ่มีจักดิ
จะได้สิว่าบ่มีเงินก็มาใส่ขับบักละบักใหญ่ก็สิ
คำปลอมคำปลอม
มีมีเท่านี้ก็ใส่ไปแล้วทุกคน
คำอินเดียคำปลอม
ฝนตกเหรอ
มักแตงแซ่บได้บ้านหวานแตงธรรมชาติปลูกน้ำไห้น้ำพุหวาน
ฝนตกสิเศร้าเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยหัวอาหารแพงหลายเนาะแม่
อืมจับไปค่ะไม่ได้
ขายกี้มาจึงจับช่วยกันในมื้อนั้นนะวันเสาร์บ่มาไล่เองวันเสาร์ละมาก็จับมันกินเราจึงไปขาย
อืมอย่ามันเปลืองห้าง
มันเปลืองห้ามเปลืองหัวอาหารหัวอาหารกระสอบนึงเท่าไหร่แม่
สองแสนเก้าสองแสนเก้าสิบพันว่าว่าอาหารดาวสองแสนห้า
หกร้อยบาทสอบหนึ่ง
อืมสิบ่กลัวบ่
หกร้อยบาทกับเจ็ดร้อยทำนั่นแหละ เขาขายอยู่ฝั่งไทยมีแต่สองสามสี่ร้อย แม่บ่
เขาเจ้าขายยังคือเก่าแต่ว่าเงินเรามัน มันอ่อนแรง มันก็เลยกลายเป็นแพงสำหรับอยู่บ้านเราแต่ว่าบ้านเขาเจ้ายังคือเก่า
แม่นเงินจะอ่อน
เงินเจ้าอ่อน เจ้าก็เลยตื่นว่า ว่าของขึ้นบ่แม่น
เงินเงินเขาอ่อนไงยังวะ อยากกินนะแม่ ถ้าไปกินเจ้าเขตนะ ว่าแซ่บแซ่บเนาะแม่เนาะ
ของโดนโดนจะไปกินเจ้าก็ว่าแซ่บ
ตะกี้หั่น เฮาบ่ได้ไปอุบลอุเบนได้ ผู้มีน้อยนักตรงแบบคนเขารู้จักคนในเมืองนี่ดีอีหลอเนาะแม่เนาะ เจ้าได้ไปซ้ำไส้แดนทรงแม็กหั่นก็ดูหลาไฮโซอะไร ประตูผู้หนึงแหล้วไปแต่ข้ายังน้อยเนาะ
อืม
แม่เนาะ ของตะกี้หั่นอิหยังก็มีเบิดเนาะอยู่หั่นเนาะแม่เนาะ
มีเบิด
ของก็ถือคู่มือนี่ก็ยังมีอยู่แต่ว่า ก็รู้สึกว่ามันคือบ่หลายคือแต่กี้แม่
ก็จะมาเริ่มขายขึ้นหั้นเดะ
แต่กี้แฮ่งมุมแต่กี้แต่แต่ข้าว
ช่วง
แต่ข้าวสิบกว่ายี่สิบปีก่อนหั่นมันมีหลายเนาะเขาขายหลายเนาะแม่เนาะ
ช่วงนั้นมี
เพราะว่าทางฝั่งลาวนี่ไปเที่ยวหลาย
สิบปลายปีนี่แหละประมาณ
แล้วคนลาวก็เข้าไปเอาเครื่องนั้นมาขายหลายเนาะแม่เนาะบัดนี้มานี่คนเขาพัฒนาหยังหั้นนะเขาก็เข้าอุบลไปกรุงเทพเนาะคนมันเริ่มแบบ หนทางไปมาสะดวกแล้วก็คนก็แบบ รู้จักไปมาหลายเนาะ เขาก็เซาเอาเครื่องอยู่ตัวเขตแต่กี้ก็เคยไปเอาเครื่องอยู่ตัวเขตมาขายแต่ว่าแม่
อืม ก็เอาแต่อยู่หั้นละ ในใบเตยเขาถือกันนั่นน่ะเนาะถืออันนั้นเขาสิจับเนาะ
ใช่
โอ้มี
ใช่
ถ้าใบเตยจะถ้าแม่น
เก็บจับไปบ่
ดีเจแมนเด้
มันนี่สิบหาอะไร
ยังเขามีแต่เดียว
เลี้ยงไม้ไปพี่เนาะ
เดียว ไม้เดียว
ไม้ มันก็ไปได้ไสอั่นเป็นกี้จะได้ก็แบบ
พิงกี้อยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วบ่
ใกล้ อืม
กินอยู่ถูกแต่โดน
บ่มีหัดประกันตัว
จริงๆกับแม่กับอะไรแม่ของเขาคือไปเงินเอา
บ่
อืมเขาไปเอาเลยที่เรื่อง ในตัวมันก็ตั้งตัว
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราไปอยู่ในขบวนสิ่งบ่ดีว่าซั่นซะ เบิ่ง พากันเสพข่าวพิงกี้ ใบเตยแล้วก็ดีเจแมนเนาะคุณแม่รู้จักดีนะคุณแม่เสพแท้เสพว่าคุณแม่
สุดงาม เออก็เบิ่งไปซั้นแหละข่าวบ้านข่าวเมือง
งานละล่าเราเคยเบิ่งเนาะ
ไปแล้วใดนี่เห็นเด้
ใช่ปะ
เออ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นักเรียนมื้อนี้
อืม หา
อืมสิบห้าแสดงว่าเข้าไปแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ ชัดเจนจ้ะ ชัดเจนเนี่ย คำว่าชัดเจนเนี่ยคือมันติดคุกเนาะ
อืม
แสดงว่ามีส่วนร่วมอีหลีเนาะ
อืม
ขอบใจเด้อขอบใจมาทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าให้กำลังใจสอง Ling สาวลาวเนาะ Ling ก็สิพยายามกลับมาเฮ็ดคลิปอีกเรื่อยเนาะทุกคนให้กำลังใจ support เนาะ support สอง Ling สาวลาวในเด้อทุกคนพอได้มีกำลังใจเติมน้ำมันไปใส่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะทุกคน เพราะว่าไปเฮ็ดงานก็จะบ่ได้มี
บ่ทันมีหยัง
บ่ทันมีหยังแหลเงินเดือนเงินหยังก็บ่มีเนาะทุกคนต้องแม่นทางเราเองเนาะที่ว่า Ling ก็บ่ถิ่มเนาะก็ขอบใจทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่า support Ling พอได้เติมค่าน้ำมันรถกับข้าวเพลว่าไปเฮ็ดงานเนาะเพราะว่าเพื่อน Ling กับบ่อนเฮ็ดเวียกมันไกลไกลเนาะเจ็ดแปดหลักทุกคนนั่นแหละเนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจสอง Ling สาวลาวเด้อทุกคนขอบคุณได้ที่รับชมและรับฟังบ๊ายบายหุ่นแสบแฮงโอ้ยจนโยกถวยเฮ้ยเอ้ย